สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาวันนี้บรรยากาศคึกคักอยู่นะครับ ฝนตกนะครับ งัวกับเข้าสนามพอสมควรอยู่นะครับ อ๋อครับ เด็กหน่อยๆนะมันจะขายนะครับมันตอนราคาอยู่นะ แม่หมื่นสี่เท่านั้นครับงัวผอมนะครับ ลูกห้าพันห้าพันห้า ครับสูงประมาณร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่นะครับ ร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่นะครับแม่สูงร้อยสามห้านะครับ ครับผอมๆนะครับ หนุ่มหนุ่มใหญ่นะครับสูงร้อยสามสิบนะครับ ได้กันเลยครับ หมื่นหาเลยครับ ได้กันหมื่นหา
ไปไทยให้ไหม
หมื่นห้า
จักเดียวมันจะมาเป่าเขาไปหยังง้อไปขาย
สูงสูงร้อยสามสิบบวกนะครับหนุ่มนะครับ หนุ่มลอยเนื้อนะครับ ครับ
พอเขามาเป่าเอง
อ่ะครับบรรยากาศโอ้เหยียบตีนแล้ว โอ้มันนี่ขายนะครับลอยเนื้อขายดีนะ คุณนะคนสีนะหนุ่มหน่อยๆลอยเนื้อนะครับอ่า อ่ะนะครับเวียดนามกับย่างหาสื่องัวนะครับ เวียดนามโซนทางงัวกันหลายหลายนะครับ หนุ่มลอยเนื้อ ไซส์ร้อยยี่สิบห้านะครับ มันเปิดในกันหมื่นสองหมื่นสองเจ็ดร้อยมันขาดกันหลายอยู่นะครับ อย่างวนอย่างจะเอาเต็มเต็มครับ เปิดมาหมื่นสองนะครับหมื่นสองเจ็ดร้อยนะครับ ร้อยใหญ่ๆใส่ร้อยยี่สิบห้าร้อยสี่สิบห้าก็นะครับร้อยสี่สิบห้าบวกก็ได้ขายนะครับขายดีนะครับมันนี้นะครับ นะครับ เอ่อร้อยสี่สิบห้าบวกอ้วนๆก็ได้ขายนะครับผอมๆก็ได้ขายนะครับวันนี้นะครับ นะครับพ่นสีพ่นเขานะครับ ครับผู้ใหญ่ใส่ร้อยสี่สิบห้านะครับ บ่อ้วนวันไหนนะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ หนุ่มลอยเนื้อนะครับนี่สองหมื่นสามพันห้านะครับ นะครับ เตรียมขึ้นรถนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ นะครับ หนุ่มนะครับลอยเนื้อสูงร้อย ยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบเจ็ดผมเปิดมาหมื่นสี่ครับตึงขาดกันอยู่ครับ อืมนะครับหมื่นสามกว่าๆนะครับ เป็นให้กันอยู่นะครับขาดกันอยู่นิดหน่อยนะครับ ครับขาดกันอยู่เล็กน้อยนะครับ อ๋อ ลอยเนื้อนะครับ เปิดหมื่นสี่นะครับใส่นี่นะครับ มีเนื้อมีหนังจังหน่อยสูงร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ รอยเนื้ออ้วนๆใส่ร้อยสามหานะครับในห่างมาให้เศร้าสามนะครับ นะครับ ปกติหมื่นเจ็ดใส่นี่นะครับ นะครับ มี เอฟ ซี ถามเขามาด้วยว่าราคางัวมันขึ้นอีหลีบ่ นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับใส่นี่ประมาณหมื่นเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับใส่นี่นะครับใส่ร้อยสามห้านะครับอ้วนๆแบบนี้นะครับ นะครับนะครับมื้อนี้นะมื้อนี้ในห้างมาให้เศร้าสามนะครับนะครับ ในห้างซื้อนะครับให้เปิดราคาให้เศร้าสามนะครับ ขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ ใส่นี่นะครับ นะครับ ปกติเดี๋ยวขายหมื่นเจ็ดนะครับนะครับอ่ะนะครับ ก็ดูเอานะครับดูหลายๆคลิปประกอบกันเอานะครับจากหลายๆพื้นที่นะครับนะครับจากหลายๆพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ราคากับบ่ตรงกันนะครับ ครับราคากับบ่ตรงกันนะครับเบิ่งเอานะครับ เวียดนามห่างเวียดกำลัง ไล่ต่อราคาอยู่
ตัวเดียวจะเอาเจ็ดพันห้า
นะครับ สองตัวห้าหมื่นนะครับ เศร้าหานะครับ <coughs> ตัวละเปิดมา เศร้าเจ็ดวัน สูงร้อยสามสิบนะครับชาโลเล่นะครับยาวๆนะครับสูงร้อยสามสิบนะ อ่าคุณแม่มันเปิดมาตัวละเศร้าเจ็ด เศร้าเจ็ดนะครับเปิดราคากัน <laughs> เศร้าเจ็ดสองตัวห้าหมื่นนะครับ
เนี่ยลูกสามมัน
สภาพโดยรวมนะครับวันนี้มีแต่ร้อยเนื้อนะครับ ร้อยเนื้อกับงัวผอมนะครับ ผู้ชมนะครับบ่ค่อยมีนะครับมีแต่ในห้อยนะครับกับในห้างนะครับกับเวียดนามนะครับ ซื้อขายนะครับส่วนมากจะเป็นร้อยเนื้อนะครับวันนี้นะครับ งัวเลี้ยงงัวงามบ่ค่อยเข้านะครับ แม่ลูก ลูกแม่นะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ เศร้าหก เปิดมา ว่าสีจำปาเครื่องเหลืองนะครับว่าเครื่องเหลืองนะครับ ลูกแรกที่ดอก เขาบ้านใดกันนะครับ ยังสดๆอยู่นะครับ สองหมื่นหกพันราคาเปิดนะครับ ไซส์ร้อยสี่สิบนะครับ ว่าสาวอ้วนๆนะครับเวียดนามมาให้เศร้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองหมื่น หกพันนะครับโอ้นะครับ อ่ามันนี้นะครับไซส์ร้อยสี่สิบห้าอ้วนๆนะครับร้อยเนื้อใส่ใหญ่นะครับขวมสามอยู่นะครับ นะครับขวมสามอยู่นะครับ วันนี้เด็กขายนะครับ งัวอ้วน งัวดิน
เอาสำหรับพี่น้องที่เห็นสัญญาซื้อขายเด้อเอ่อเบิ่งราคาครับ ราคาต้องให้ลงตามบิลอ่าบิลที่เพิ่นเขียนให้
อืม
อาจจะไปบอกเกินครับบอกเกินกับพนักงานก็เขียนให้ราคาตามบิล อาจจะได้เรียกพี่น้องรับบิลกับเบิ่งซะก่อนครับ ว่าเพิ่นเขียนราคาให้เขาถือบ่ อ่าถ้าบ่ถือเขาจะแก้นะครับเด้อ อ่าต้องให้คนคนซื้อเป็นคนแก้ เอาฉะนั้นแล้วเวลาเพิ่นแก้ให้ครับเบิ่งซะก่อนครับมันบ่ถือกับยาละ
เออแต่ก่อนว่าจะเอาห้าพัน เอาให้หนึ่งพันเออมึงเนี่ยเนาะ ก็อ้วนว่าแม่มึงเนี่ย
สี่หมื่นเจ็ดขาย
เฮ้ย
สี่หมื่นแปด
หาหมื่นแปดขายไปดอก ขายว่าเอ้ยยังว่าก้อย
จักบาทขาย
สามพันสามพันก็ขายเลย แต่ก่อนว่า เอาสี่หมื่นห้า
จักบาทขาย
พันหนึ่งขายกว่า โอ้ย สามพัน ขายเลย ขายพันหนึ่งว่าขาย ว่าจะเอาห้าพันมันบ่ได้เลย บ้านนี้ขาย
สี่สิบสองตัวครับสี่สิบสาม
เออแม่น
สองตัวอ่า
เป็นพันหนึ่ง
เออสี่หมื่นพันครับเวียดนามให้สี่หมื่นพันสองตัวนะครับ
เออ เออเขาสี่หมื่นพันไอ้กี่ก็ว่าจะสี่หมื่น
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ขายคู่กันไหม
ขายสองตัว อืม ขายไปสี่หมื่นสาม ไซส์ร้อยสามสิบ ร้อยสามห้านะครับร้อยสามสิบร้อยสามห้าครับ บวนบันไดนะครับ ไซส์ขนาดกลางๆนะครับ
จะว่าจะลูกมัน เอาบ่ขายเอาสิไปเอาหาปัญหา
จักบาท
สามพัน สามพันขายไปหรอก เอาหาปัญหาไป
หนุ่มหน่อยสูงร้อยสามสิบครับ ห่างเวียดมาหมื่นหมื่นสาม
จำบ่บ่ล่ะ สามเก้า สามหมื่นเก้า มึงว่าเขาให้แล้วเขาขาย
อืม
ตัวไหนเท่าไหร่ ตัวเดียวค่าตัวเดียว ตัวเดียวต้นไป
อืมยังกันขาดอืมสี่สิบสี่หมื่นสามเนี่ย
นี่แหละเขา
หนึ่ง
ก้อนก็ไปเอาที่ที่ห้าแล้วก็ให้
ครับ
ให้พันหนึ่ง
ยังได้อยู่
เวียดนามขาดทุน
เวียดนามขายถูกนะในห่างในห่างเหยียดมันก็อยู่อยู่ทางคุณนะครับ
เวียดนามขาดทุน
ขายถูกนะ นะ
อะไรซื้อเบิด โอ้